ช่วงนี้นะครับมีเพื่อนๆพี่ๆนะครับถามเข้ามาเยอะนะครับว่าถ้าเป็นแก้วจากร้านกาแฟที่เป็นแก้วสีใสนะครับเนื้อใดขายได้เนื้ออะไรขายไม่ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์วันหยุดนิดนึงนะครับผมว่าร้านเรานะครับจะมีวันหยุดพิเศษหนึ่งวันนะครับจะหยุดวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับหยุดหนึ่งวันนะครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับโอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่าสำหรับแก้วใสแบบนี้นะครับผมมีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่าเนื้ออะไรขายได้เนื้ออะไรขายไม่ได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมแก้วใสๆแบบนี้นะครับที่เราเจอกันตามร้านกาแฟต่างๆนะครับหรือจะเจอกันตามร้านสะดวกซื้อนะครับพวกนี้เนี่ยผมอยากให้ลูกค้านะครับช่วยทำการดูบริเวณใต้ก้นแก้วก่อนนะครับผมว่าถ้าใต้บรรจุภัณฑ์นะครับมีสัญลักษณ์นะครับที่เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มีเลขห้าเขียนอยู่ที่เขียนว่าเนื้อ พี พี นะครับตัวนั้นสามารถขายได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น แก้วใสๆนะครับผมแบบนี้นะครับหรือจะเป็นแก้วที่มีลายนะครับก็สามารถขายได้ทั้งหมดนะครับถ้าเป็น พี พี นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแก้วเบอร์หนึ่งนะครับผมหรือที่ใต้แก้วนะครับจะเขียนว่าเบอร์หนึ่ง พี อี ที หรือเบอร์หนึ่ง พี อี ที อี นะครับตัวนี้จะยังไม่ได้รับความนิยมในการรับซื้อเท่าไหร่นะครับผมซึ่งหน้าร้านเราเองเนี่ยก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับและสำหรับร้านของเรานะครับตั้งในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับและพิเศษที่สุดสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับว่าบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วนะครับผมจะทำการแปะลิงก์มาแอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับราคารับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมอยากจะขอให้ลูกค้าช่วยทำการสอบถามราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ